ร้องเรียนเข้ามานะครับโดยมีผู้เสียหายเนี่ยซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงของทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะครับก็มาร้องทุกข์แล้วก็กล่าวโทษกับทางท่านอธิบดีกรมอุทยานว่า เรียกรับเงินเรียกผลประโยชน์จากผู้ใต้บัญชานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่จะไม่ต้องถูกโยกย้ายตำแหน่ง นะครับหรือสับเปลี่ยนกำลังในหน่วยงานนั้น นะครับโดยมีการเรียกรับเงินไปยัง หัวหน้าหน่วยงาน ซึ่งก็เป็นสำนัก ภายใต้กรมแล้วก็หน่วยงานย่อยภายใต้กรมนะครับแล้วแต่กรณีว่าหน่วยไหน เรียกรับเท่าไหร่นะครับก็เรียกอยู่รายละประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาทนะครับอันนี้จะเป็นเคสหนึ่งนะครับผมที่ทางอธิบดีเนี่ยไปเรียกเก็บเงินจากทุกหน่วยงาน ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ปรากฏว่า ทางผู้เสียหายนะก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษเราก็จัดให้มีการ ร้องทุกข์ที่ทางผบ.ตร.นะครับโดยท่านพลตำรวจตรีจรูญเอาทรัพย์สินหรือว่าเอาเงินเนี่ยนะครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะแต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมี งบประมาณและการกำลังแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นในการเรียกก็จะเรียกดูจากว่าสำนักในหน่วยงานต่างๆนะครับมีอะไรบ้างยังไงนะครับ เรียกตามเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นนะครับความจริงไม่ใช่นกต่อนะครับผมเป็นผู้เสียหายที่เขาเป็นข้าราชการด้วย นะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบนะครับเขาก็มา กล่าวหา ร้องทุกข์นะครับ แล้วก็เข้าไปดำเนินการซึ่งในผลดำเนินการเนี่ยก็ได้มีการขยายผลในการตรวจค้นก็ไปเจอเงินสดอีก เกือบ5 ล้าน ซึ่งเงินสดต่างๆเนี่ยที่มีการเก็บไว้เนี่ยนะครับปรากฏบัญชีรายชื่อไว้ ของบุคคลต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรออีกทีนึงเดี๋ยวว่าจะขยายผลไปนะครับวันนี้เราเอาเฉพาะในประเด็น 98,000 ก่อนนะครับที่ชัดเจนนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการสอบสวนและขยายผลตามหลักฐานที่ได้รับนะครับเราไม่ได้เจอเงินอย่างเดียว นะครับ
ดำเนินการสืบสวนจับกุมรายนี้นะครับ เป็น ผู้เสียหายได้มา แจ้ง เจ้าหน้าที่ปปช.ร้องทุกข์เจ้าหน้าที่ปปช.นะครับให้ดำเนินคดีกับ ผู้บัญชาฐานเรียกรับนะครับ ทุกวิธีการนะครับที่ผู้เสียหายกับ ผู้ถูกจับกุมเนี่ย ดำเนินการนะครับ เรารวบรวมพยานหลักฐานไว้ แน่นหนาพอสมควรนะครับแล้วก็ได้ทำไปตาม กฎหมายที่ให้อำนาจนะครับก็ พบว่ามีการ เรียกรับเงินกันจริงนะครับเรียกรับเงินกันจริง เจ้าที่ปปช.และปปท.และปปช.เนี่ยเขาตำรวจเนี่ยก็ได้ เข้าจับกุมขณะที่มีการส่งมอบเงินกันนะครับก็ได้ พยานหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ รวมทั้ง ขยายผลไปที่ต่างๆของในห้องเนี่ย ก็พบพยานหลักฐานที่น่าเชื่อว่า ได้มาจากการกระทำความผิดอีกหลายรายการรวมมูลค่า ตามที่ท่านเลขาได้พูดแล้วก็คือประมาณ5 ล้านนะครับก็คือ ถือว่าเป็นยอดเงินที่ สูงพอประมาณ